สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับซีชวนเข้าครัวนะคะ วันนี้ซีพามาดูต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ซีไม่แน่ใจนะคะว่าบ้านเราเขาเรียกว่าต้นประกาศกรองหรือเปล่านะคะ ลักษณะของเขาจะสวยมากนะคะเขาอยู่กันเป็นนี้เลยนะคะ เป็นต้นเลยนะคะต้น เขาแพ้กิ่งก้านสาขามาสวยมากนะคะ นี่ดอกกันนะคะพอเขาบานออกมานะคะเขาบานออกมาเขาจะเป็นสีเหลืองก่อนนะคะ เป็นสีเหลืองแล้วก็สักพักหนึ่งเขาจะกลายเป็นสีม่วงนะคะ ลักษณะของเขานะคะ นี่ก็คือลักษณะกลีบดอกของเขานะคะนี่ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยนะคะ สวยนะคะนี่ค่ะ ถ้าเราท้ายเป็นขยายออกมาใหญ่ๆนะคะ เขาจะเป็นดอกไม้ที่สวยมากนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ ลักษณะของเขาเลยนะคะ แล้วก็ซีจะให้ดูแบบดอกเล็กๆนะคะ นี่ดอกเล็กๆนะคะ ที่ว่าเขายังไม่บานนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะพอเขาเริ่มบานมานิดนึงเขาก็จะเป็นออกเป็นลักษณะนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ค่อยๆบานนะคะเขาค่อยๆบานออกมานี่ค่ะ ลักษณะเขาค่อยๆบานนะคะ สวยมากค่ะ ถ้าใครชอบต้นประกาศกองนี่ ก็คือ ปลูกเขาแค่ต้นเดียวนะคะ แต่เขาขยายนะคะ ดูเขาขยายออกไปนะคะเขาขยายออกไปใหญ่นะคะใหญ่นะคะใหญ่เราก็สวยนะคะเนี่ยเขาขยายเป็นไม้ต้นใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะเราก็มีดอกนะคะ มีดอกเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่คือลักษณะดอกของเขานะคะ สวยมากๆค่ะสวยนะคะ เนี่ย นี่เลยนะคะ ซีก็จะค่อยๆท้ายดูนะคะนี่ ดอกของเขานะคะ คือเขาเรียกว่า สำหรับคนที่ชอบดอกไม้ประเภทนี้ก็ สวยนะคะ สวยสวยเพราะว่า สีเขานะคะ สีเขานะคะ สีเขาเป็นสีที่สวยมากนะคะเนี่ยค่ะ ร่มก็พัดอีกแล้วนะคะร่มพัดอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ ลักษณะสีของเขานะคะ ร่มพัดทำให้รูปของสีออกมาไม่ดีนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนะคะ สวยมากๆค่ะ เนี่ยที่จะท้ายพับ กว้างๆให้ดูนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของเขานะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะก็สวยมากนะคะนี่ลักษณะของเขานะคะเขามีจุดเด่นนะคะ จุดเด่นของเขาคือ สีม่วงสีเหลืองนะคะ นี่คือดอกที่เขาบานเร็วนะคะ ส่วนดอกที่เขาพุ่มนี่เขามีลักษณะม้วนตัวเป็นแบบนี้นะคะ ที่เขายังไม่บานนะคะ แล้วพอมีดอกโรยออกไปเนี่ยค่ะเขาจะมีรูกนะคะ รูกก็เป็นลักษณะแบบเขียวๆแบบนี้นะคะ รูกก็ยังเล็กอยู่นะคะเนี่ยนี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่งค่ะที่ให้ชมกันชัดๆเลยนะคะสีม่วงอ่อนๆสีขาวสีเหลืองเป็นอะไรที่สวยลงตัวมากเลยนะคะ ดอกนี้ค่ะ
ดอกนี้ก็สวยนะคะ ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะเนี่ยดอกก็ออกเป็นช่อนะคะสีม่วงนะคะ เปิดออกมาแล้วสวยมากๆนะคะเนี่ยดอกเล็กๆนะคะ แต่ก็สวยมากสีสันของเขา